มานั่งตรวจสอบแล้วเฮ้ยมันทุจริตหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วถ้ามันไม่มีการทุจริตกันบ่อยๆเนี่ยเขาก็อาจจะปล่อยผ่านไปก็ได้ พอมันทำกันบ่อยมันก็เลยแบบทุกโครงการต้องเอ๊ะหมด
แล้วมันเดินหน้าได้ไงประเทศ
อืม
แล้วบอกนะฮึ่มถ้าผู้ใหญ่ไทยอึดอัดจริงจะปรับออกนะฮะ
อืม
เนี่ย นายกให้สัมภาษณ์กรณีที่ ภูมิใจไทยเตรียมเอาคืนโดยจะตรวจสอบโครงการทุจริตประชาธิปัตย์ว่าทุกคนมีหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้ว
ฮะ อืม อืม
มันเหมือนกับอะไรมันเหมือนกับคุณทำงานในบริษัทบริษัทหนึ่งอ่ะ
อ่า
แต่ละฝ่ายทำงานกันอ่ะไม่ได้เดินหน้าไปเลยไง
ครับจ้องแต่จะเล่นงานกัน
จ้องกันไงเฮ้ยไอ้นี่มัน
อืม
โครงการนี้มัน
ไอ้จิมมี่มัน ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่แอบแฝงนี่หว่าแล้วก็วิ่งไปบอกนายนาย
ใช่อืมอืม นายก็แบบอะไรอ่ะอะไร
ใช่ไหม ถ้าเป็นผมเป็นเจ้านายผมจะเป็นคนชอบพูดอยู่เสมอว่าคุณทำงานอะไร
ทำงาน เออ
กรุณาไปทำงานของคุณให้ดี
คุณทำงานตรวจสอบเหรอคุณเป็นฝ่ายเขาเรียกอะไรนะฝ่ายตรวจสอบบัญชีอ่ะ
ใช่ มันก็หนูเป็นห่วงไงบริษัทของเรา
คุณห่วง ทำงานไปเถอะ
ใช่ไหมเป็นห่วงเป็นห่วง
มานั่งจับผิดอยู่ได้งานตัวเองทำยัง
เป็นห่วงบริษัทของเราอะไรเงี้ยนะครับนะเพราะนั้นมันก็เลยเกิดอย่างเงี้ยแหละ
อืม อืม
องค์กรมันก็ไม่เดินหน้าประเทศชาติมันก็ไม่ไปไหนนะครับ
ครับ อืม
นายกบอกว่าทุกพรรคการเมืองมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรอย่างประชาธิปัตย์มีหน้าที่ตรวจสอบทุกพรรครวมทั้งพรรคตัวเองจึงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่บอกไปแล้วว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในทุกกระทรวงตนมีหน้าที่ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลในการที่จะดูแลให้เกิดความถูกต้อง ยังบ่อยนะว่าผมไม่ได้เอาประเด็นว่าใครหรือพรรคไหนคุมกระทรวงนั้นๆและเป็นกติกาการทำงานที่ผมบอกตั้งแต่ต้นในตอนที่เข้ารับตำแหน่งผมก็ไม่ทราบเพราะชอบมีแหล่งข่าวชอบมีอยู่เรื่อยว่าประชาธิปัตย์ไปกลั่นแกล้ง ไม่มีครับ ถ้าคิดว่ามีขอให้บอกมาจะได้ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ให้สัมภาษณ์จริงเท็จไม่ทราบว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วอึดอัดผมฝากบอกว่าถ้าอึดอัดก็ขอให้บอกมาเป็นทางการจะปรับออกให้ ถ้าอึดอัดก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันถ้าจะอยู่ด้วยกันต้องทำตามกติการ่วมกันของรัฐบาล
ฮะ
อันนี้มันเหมือนเรานั่งอยู่ด้วยกันไง
เออ
ตากล้องรูปหล่อเหรอชื่อเลยนะ
ชื่ออ้น
อ้น
อ้น
เนี่ยบอกพี่ขุนนะถ้าอึดอัดก็บอก
เอ้า
<laughs> ถ้าอึดอัดที่จะจัดรายการเนี่ยก็บอกเข้าใจไหมให้บอกมาเป็นทางการ
ก็นั่งอยู่ด้วย หันหน้ามาหาผมสิ
จะอึดอัดก็บอกจะได้แก้ปัญหาไม่ต้องอึดอัดกันต่อไป
บอกหันมาบอกกันเลย
เข้าใจไหม ผมมันไม่ได้เป็นฝ่ายคิดปรับนะแต่ถ้าไม่อยากอยู่หรือก็ไม่ได้บังคับให้อยู่
เออแล้วอ้น
แต่พอเจอหน้าก็อ้าวพี่ว่าไงโอ้โหแหมจัดรายการดีมากเลยชอบ
เออขอบใจขอบใจ
ทำงานดีมากเลยรัฐบาลนะ
เออเออไอ้อ้นเดินมา
โอ้โห
อ้นเดินมา อ้าวพี่ทำไมพี่ทำงี้ แล้วพี่ผมเป็นคนบอกเหรอ
ก็คนดีไม่มีที่ติก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับอืมอืม
เข้าใจยัง นะครับ
เยี่ยมไปเลย
ต่อไปก็เรื่องคลิป
ประเทศนี้
เขาว่ายังไงบ้างคลิป
เนี่ย ผมบอกเนี่ยจริงๆน่า
นะ
คือผมอ่านบทสนทนาเมื่อกี้แล้วผมก็ยังงงๆอยู่นะ
ว่ายังไง
คืออ่านแล้วก็แบบคือ มันยังจับประเด็นที่ชัดเจนไม่ได้อะแต่ก็เหมือนกับล่อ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 ให้พูดอยู่เหมือนกันอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่จากการที่อ่านเนี่ย
ครับ ครับ เราลอยพูดใช่ไหม
ยังไม่มีโอกาสได้ดู
พรรคเพื่อไทยเขาเป็นคนเปิดนะคะคลิปเนี้ยนะฮะบอกอ้างคดียุบพรรคประชาธิปัตย์อะไรเงี้ยเนี่ยแล้วใน
อืม ครับ
YouTube ก็มีหลายอันและดูแล้วนะฮะแล้วบอกว่าเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็เป็นนายวิรัต
อืม
ซัดเลยนะกระบวนการชั่วร้าย
อืม
บอกเลยนี่บอกว่าเนี่ย หลังจากที่ผมเปิดคลิปแฉกระบวนการลวงโลกแก๊ง19มงกุฎแล้ว
อืม
อ๋อนี่คุณพร้อมพงษ์พูด
อือฮึ
คุณพร้อมพงษ์ตอนที่เขาแถลงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงได้ดูข่าวนำปี๊บที่มีรูปใบหน้าคุณอภิสิทธิ์คุณชวนและคุณวิรัตล่มเย็น
อืม อืม
แล้วข้อความระบุที่อยู่ของที่ทำการประชาธิปัตย์ติดไว้ในแต่ละด้านขึ้นมาโชว์พร้อมกล่าวว่าหลังจากที่ผมเปิดคลิปแฉกระบวนการลวงโลกแก๊ง19มงกุฎแล้ว
อือฮึ อืม
ฉีกหน้ากากประจานให้สังคมได้เห็นแล้วคิดว่าคนในประชาธิปัตย์บางคนอาจไม่กล้าไปศาล
อืม
หรือไม่ก็ไปอย่างไม่สง่างามจึงขอฝากปี๊บนี้ไปให้คนในรูปภาพและประชาธิปัตย์
อืม อืม
โดยจะให้ Messenger จะส่งไปยังประชาธิปัตย์ทันทีที่แถลงข่าวจบ
อืม คือบางทีการได้ทำอย่างเงี้ยนะผมก็ดูแล้วแบบเหมือนเล่นปาหีอ่ะ
ครับ
มีปี๊บไปให้แล้วจะโอ้โห
นั่นน่ะดิ
บ้า
เขาไอ้นี่ไงเขาก็เกทับปั๊บแหลกกันไง
เออ
ส่วนคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
แต่เล่นละครเยอะไป
คุณวิรัตล่มเย็นเนี่ยเขาก็แถลงนะบอกว่า
ครับ
สมาชิกประชาธิปัตย์ทุกคนยึดมั่นคำขวัญประจำพรรคว่า
อืม
สัจจเวอมตะวาจา
แปลว่า
อะไรการทำดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่ใช่ไม่ใช่
จะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 สัจเวมันแปล
การพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายโอ้ประธานโทษโอ้โหผมอ่านผิดได้ยังไงวันนี้โอ้
เออเออ ก็อ่านผิดบรรทัดนี่หว่า
ประธานโทษประธานโทษการพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ฮะ
โดยเฉพาะข้อหาว่าไปล็อบบี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากการคบคิดวางแผนชั่วร้ายอย่างเป็นกระบวนการโดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เขียนบท
อืม อืม
เพื่อให้ข้อเท็จจริงทั้งหมดมุ่งสู่การทำลายล้างสถาบันองคมนตรีที่มีพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธาน
อ๋อ
ทำลายประชาธิปัตย์และกระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการชั่วช้าสามาน
ครับ
ว่างั้นเลยนะ
อืม
ในคลิปที่2มีภาพบุคคล3คนคือผมนายพอนายวรวุฒินวโภคินที่ปรึกษากรรมาธิการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม อืม
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยซึ่งผมเป็นประธานกรรมาธิการอยู่
ครับ
โดยเหตุการณ์เริ่มจากนายพอได้ติดต่อมาทางนายวรวุฒิว่าอยากขอพบกับผมเพื่อจะได้มีการพูดคุยและรับประทานอาหาร
อืม อือฮึ
ที่ร้านอาหารฟู้ดดี้ ร้าน
คล้ายๆวูดดี้กูดดี้
ฟู้ดดี้
ฟูดดี้
ซอยหมู่บ้านบุญซีเมนต์นะฮะซึ่งนายพอเป็นคนสนิทประธานศาลรัฐธรรมนูญโดยมารยาทด้วยความเกรงใจและอยากทราบว่าต้องการคุยอะไรผมจึงไปพบเป็นการส่วนตัวไม่ได้แจ้งให้ผู้ใหญ่ได้รับทราบ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่านายพอเนี่ย
ไม่พอเนี่ยก็คือพี่
นายพสิทธิ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ย
พระสิทธิ์
เขาเรียกนายพอเนี่ยนะ มีกระบวนการวางแผนตั้งกล้องแอบถ่าย
อืม
โดยตอนแรกตั้งคนชื่อนายพอหันหลังให้กล้องทำให้บังไม่สามารถเห็นภาพตนได้ชัดจึงย้ายมานั่งที่หัวโต๊ะ
อืม อืม อืม
เนื่องจากเขารู้มุมกล้องตั้งไว้เป็นกล้องขนาดเล็ก
อืม
แต่ตนไม่ได้สังเกตทำให้ภาพจับภาพตนได้ชัดเป็นกระบวนการชั่วจริงๆและในการพูดคุยนายพอจะให้คำถามที่เป็นคำถามนำคำถามนำเป็นไง
ครับ อืม ก็
คุณเป็นคนชั่วหรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะอย่างเงี้ยสมมุติว่าเอ๊ะพี่กกตนี่พี่ต้องใช้กี่คนนะ
ฮะ ก็แล้วแต่ไงประธานคนเดียวก็พอมั้ง
ไม่ถ้าเกิดต้องใช้จริงๆอะ
ครับ
อะไรเงี้ย
ประธานคนเดียวก็พอ
อ๋อเลยฮะ
ครับ
สองคนดีกว่าไหมพี่
หมายถึงว่าถ้าจะให้กกตอยู่เป็นพวกเราเหรอประธานคนเดียวพอแล้ว
ใช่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 ครับ ประธานคนเดียวก็พอแล้วครับ นี่คือลักษณะการถามนำ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
อืมอืม
อ่าฮะอ่าฮะ เขาบอกว่าโชคดีที่มีคลิปตอนที่ 3-5 ซึ่งเป็นการแอบถ่ายในห้องทำงานของตุลาการทั้ง7คน
ครับ
จึงแสดงว่าทำแบบเป็นกระบวนการจริงๆและลองคิดดูว่าใครแอบถ่ายคลิปดังกล่าว
อืม
ต้องดูว่าใครที่สามารถเข้าไปในห้องทำงานผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญได้คำตอบคือเจ้าหน้าที่
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่านายพอเข้าไปได้แน่นอนเพราะกระบวนการศาลมีขั้นตอนเข้มงวดมาก
อือฮึ
ก่อนจะเข้าไปได้ต้องมีการลงชื่อแลกบัตรฝาอุปกรณ์ทั้งมือถือ้และอุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลายไม่สามารถเข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นใครยกเว้นนายพอ
โอ อือฮึ เขาได้พลอยเป็นใครเขาเป็น
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ศาลนะชื่อนายประสิทธิ์ไงี
ม เขาเรียกอะไรนะอำนาจพิเศษเดินเข้าไปโดยไม่
ใช่เขาเป็นเจ้าหน้าที่คือเวลาเขาประชุมกันก็จะส่วนหนึ่งเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถเข้าไปนั่งรับฟังได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปัดป๋าเปรมอุ้มประชาธิปัตย์พ้นถูกยุบนะฮะ
อืม อืม
บอกว่าเป็นการโกหกอย่างน่ารังเกียจเพราะน่าจะเป็นภาพที่ศาลมาคารวะพลเอกเปรมตามวาระต่างๆและยังมีภาพในชวนหัวหน้าทีมกฎหมายเพื่อสื่อว่ารับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งที่ไม่เป็นความจริงคือไอ้คลิปแรกเนี่ยมันก็น่าสงสัยว่ามันเป็นภาพนิ่ง
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็เข้ามาเป็นแบบเป็นทีแบบ3คลิป4คลิป5คลิปแล้วก็ปล่อยไปตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม ก็จริงๆภาพนิ่งนี่มันไม่รู้นะว่าพูดอะไรบ้างอะ
แต่อยากบอกว่าไอ้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังอ่อนด้อยกว่าพรรคประชาธิปัตย์มาก
ครับ ยังไงฮะ
คือ สัดส่วนของคนสมมติสัดส่วนของคนทั้งประเทศเนี่ย
เออ
60 ล้านเนี่ยจะเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ประมาณ
สัก3 ล้านอ่ะ
3-4 ล้านงั้นใน
3-4 ล้าน
3-4 ล้านเนี่ย สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 20%
ฮะ3-4 4 ล้าน28 แสน
ใช่เพราะฉะนั้นที่เหลือนี่จะเป็นของประชาธิปัตย์คุณไปดู
โอ้โห
Facebook นายกรัฐมนตรีดิคนเป็นแฟนเพจเป็นแสนแสน
เหรอ
นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยยังทำไม่ได้ยังแก้ไขตรงจุดนี้ไม่ได้
ก็เขายังใช้ปี๊บปฏิเอาอย่างนี้อยู่เลยอ่ะเขาจะไปอะไรเรา
เนี่ยนี่คือสิ่งที่เขายังลงไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาปล่อยให้แกนนำไม่ใช่ไม่อยากใช้คำว่าแกนนำเลยปล่อยให้
ประชาธิปัตย์ไม่เลิกคิดอย่างนี้ไปแล้ว
คนแสดงบางคนที
เออเออ่
แบบว่าอะไรอ่ะไป ทำตัวเป็นแกนนอนแกนบ้าบอคอแตกอะไรนะบอกว่าแล้วก็ทำให้คนเข้ามาแล้วมันไม่มีคนที่จะแบบว่า
เออเออเออ
คือไม่ได้ทำอะไรที่มันชัดเจนในทางด้านอินเทอร์เน็ตไง
อืม เออแล้วก็ไม่คมไม่คมไม่คมคาย
เอาป่ะ ไม่คมคายนะใช่
ไม่ดูแล้วแบบแม่มันน่าเชียร์
เพราะฉะนั้นมันก็เลยสู้ทางนั้นไม่ได้แต่ถ้าวงรอบนอกนะฮะวงต่างจังหวัดนี่
อืม วงที่ไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยโอ้โห
ประชาธิปัตย์ไปไม่ถึง
ฮะ
<laughs> แล้วคุณคิดดู
ก็ อืม
คนชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะเขาไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตอ่ะ เวลาเขาได้ซีดีมาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีซีดีสารพัดอ่ะใช่ไหมวันก่อนผมไปจังหวัดหนึ่งอ่ะทางอีสานเนี่ย
อ๋อมีเครื่องเล่น ครับ
คุณจิมมี่ดูหรือยังซีดีเขาทำหน้าตื่นเต้นมากเลยนะ
ฮะ
ซีดีเนี่ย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 แล้วเขาก็ให้ผมดูก็ดูโอ้โหดูมาตั้งชาติเนี่ย
อ่า เราดูใน YouTube ใช่ไหม
ดูทั้งอินเทอร์เน็ตดูเลยมาตั้งชาติแล้วแต่เขาจะตื่นเต้นมากเวลาที่เขาได้แต่ละซีดีอ่ะ
อ๋อ
เนี่ ยคือ คือสิ่งที่แตกต่างกันในประเทศของเราวันนี้นะครับจำได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยรัฐบาลไทยรักไทยเนี่ยเขาเคยคิดจะทำโครงการอินเทอร์เน็ตตำบล
ฮะ อืมอืม
คือจะให้ทุกตำบลเนี่ยมีเล่นอินเทอร์เน็ต
จะผม
สิงคโปร์ตอนนี้แต่ละบ้านเนี่ย
มีหนึ่งเครื่อง
มีแค่หนึ่งเครื่องฮะเด็กทุกคนมีหมดแล้ว
อ่าอ่า
แล้วต่อไปเด็กสิงคโปร์เนี่ยเขาจะไม่ได้เรียนหนังสือเป็นหนังสือแล้วนะครับเขาจะ
ก็จะเรียน
เรียนโดยการออนไลน์ทั้งหมด
นี่เรียนเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้แล้ว
เขาจะเรียนเป็นอย่างนี้หมดแล้วฮะเรียนเป็นอย่างนี้หนังสือนี่จะไม่มีประโยชน์แล้วนะคนสิงคโปร์ของไทยก็เคยคิดอินเทอร์เน็ตตำบลอะไรเงี้ยแต่ของเรามันจะมีปัญหาอะไรทุกครั้งเลยเวลาคิดโครงการอะไรแต่ละอย่างนี่ก็คือว่า
แบบนี้แล้ว ฮะ ครับ โกอะไรนะ
หักเปอร์เซ็นต์
เออหักเปอร์เซ็นต์
คอมพิวเตอร์ไปก็มองออกเลยเฮ้ยถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ล็อตนี้มาใช่ไหม
อืมอืม
ซื้อขายล็อตนี้งี้งี้งี้ปุ๊บจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เพื่อนผม เพื่อนผมอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์สูงสุด
อ่าฮะ
ในตำบล
ครับ
ก็ต้องไปเซตอินเทอร์เน็ตตำบลให้ก็มีนะแต่ช้า
อือฮึ ครับ
โหลดกว่าจะอะไรมาทีช้าเหนื่อยเลยอะ
มันอยู่ที่คอมมันช้าป่ะ
ไม่เขาคอมมาเลยว่าเพื่อนผมเซตเป็นไง
เอาฉะนั้นวันนี้นะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับที่จะโทรศัพท์เข้ามาคุยกับเรา
ครับ อืม
ถ้า วันนี้ไม่มีใครโทรเราก็เหนื่อยแล้วก็คงจะ
เฮ้ยอีสานอาจจะลำบากหน่อยนะเพราะช่วงนี้น้ำท่วม
อ๋อเน็ตมัน
เราจะเลือกจังหวัดผิด ไม่ได้เน็ตบ้าคุณน้ำท่วมมันไฟมันปิดหมดเลย
ท่วมแค่โคราช
มา
ไอ้ทางอื่นเขาก็ท่วมไม่มาก
มันก็นั่นไงเกิดคนแล้วโคราชแล้วเป็นแฟนเราเยอะ
แล้วมันไม่เกี่ยวแล้วเราต้องการฟัง คนอีสานมาพูดถึงให้กำลังใจไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
พูดให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็คลิปล็อบบี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยของจริงหรือจัดฉากครับ
ครับ
แล้วก็มีคนบอกว่านายกศิลปพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยดีจนไม่มีที่ติ
อืม
นายเนวินพรรคภูมิใจไทยคือตัวปัญหาคือผู้ที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้เสียหายจนทำงานไม่ได้เนี่ยท่านคิดเห็นอย่างไรครับ
ฮะ
ไม่มีปัญหาเหรอ
ไม่ใครไม่
ทำไม
อ๋อ อ่ะ อืม ต่อไหมครับ
โทรมาเลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอผมบอกนะครับมันเหนื่อยครับ
โทรมา ใช่ <laughs>
เหนื่อยฮะไปพูดอยู่เหนื่อยนะครับช่วยกันพูดหน่อยครับ คุณชวนก็เชื่อคลิปไม่กระทบคดีนะฮะ
อืม เนี่ยคุณชวนเนี่ยมีภาพ ของ
คุณมาร์กก็ลั่นไม่จำเป็นต้องล็อบบี้
คุณ มาร์คเข้าไปประชุมกับคุณชวนนะครับที่คือก็ไปเจอกันนะครับแล้วก็ คงจะปรึกษาหารือกันเรื่องคดียุบพรรคนี่แหละนะฮะ
แล้วมันน่าเบื่อตรงไหนรู้ป่ะประเทศมันก็ไม่เดินหน้าไงจะยุบก็ยุบไปคาราคาซังอยู่เนี่ยนะ
เออ ไม่แล้วพอจะยุบเอาเงี้ยเอาขอเลื่อนไปตัดสิน
นั่นแหละ
เลื่อนอยู่นั่นแหละเลื่อนแล้วแบบแล้วก็ดึงคือดึงไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าซื้อเวลา
บอกว่าหลักฐานยังไม่พร้อมอะไรก็ไม่เรียบร้อยก็ต้องใช้ความรอบคอบก็เข้าใจอยู่
อืม อืม ครับ
แต่มันเบื่อไง
เศรษฐกิจก็ไปนู่นแล้วหุ้นจะขึ้นพันแล้วมั้งวันเนี้ย เมื่อวานนี้เก้าวันศุกร์ 995
สายมาแล้ว โอ้ยพูดมันภาพหลอกอย่าไป
เหรอ
นักลงทุนต่างชาติมันกำลังขนเงินมาหลอกเดี๋ยวมันก็ออกไป
ผลเงินมาหลอก ฟองสบู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณขุน
ครับ ครับคุณเอ๋ลำปางครับเชิญครับ
ค่ะคุณจิมมี่ ค่ะ โอ้ แต่ไอ้กดมาตั้งหลายครั้งนะคะเขาไม่ค่อยติด
โอ้
เมื่อก่อนนี่ติดได้ติดดี ค่ะ
โทรศัพท์อาจจะ
น้ำท่วมนะคะโอ้โห
ครับ
ครับ
สงสารมากเลยนะคะ
อืม
น้ำท่วมอีสาน
ครับ
ดูข่าวที่เขาดูเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
อืม
อืม
อีก50 เซนนะ
ค่ะขึ้นมาอีกสงสารจังเลย
ครับ
ฮะ
ค่ะแล้วก็ ก็คงรัฐบาลก็คงต้องช่วยกันนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะมัวแต่อะไรก็ไม่รู้
อืม
เรื่องคลิปเรื่องเคิร์ฟโอ้โหคลิปล็อบบี้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับ
ของจริงอยู่แล้วค่ะไม่มีการจัดฉาก
ของจริงอยู่แล้ว
อืมอืม
ครับ
พอเปิดเผยขึ้นมาโอ้โหพอเขารู้ตัว